สวัสดีครับ เมนูง่ายๆสไตล์ชาวคอนโด วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำผัดพริกหยวกหมูไว้ทานกันนะครับ เริ่มจากนำพริกหยวกนะครับ มาหั่นเฉียงๆนะครับ เพื่อเอาเม็ดออกนะครับ นำพริกหยวกไปแช่น้ำนะครับ แล้วก็ล้างเอาเม็ดออก ให้เหลือแต่เนื้อพริกหยวก เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับ เปิดไฟกลางนะครับ ใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ และใส่กระเทียมลงไปเจียวนะครับ เพื่อให้กระเทียมหอมนะครับ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมนะครับ ก็ใส่หมูลงไปเลยนะครับ วันนี้จะใช้หมูหมักนะครับ เป็นหมูสไลด์หมัก 300 กรัมนะครับ ใส่ลงไปผัดเลยนะครับ หมูสไลด์เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อจะได้สุกง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะครับ น้ำมันหอยลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ลงไปผัดครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ ผัดสัก 2 นาทีนะครับ หมูก็จะเริ่มสุกนะครับ หมูเริ่มสุกนะครับ ใส่พริกหยวกลงไปนะครับ วันนี้ใช้พริกหยวกหั่นแล้ว 4 เม็ดนะครับ แล้วก็หอมใหญ่ครึ่งหัวนะครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ ผัดต่อไปสักครู่นะครับ ผัดสัก 3 นาทีนะครับ พริกหยวกก็จะนิ่มๆนะครับ เขียวๆนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ